ดีเลยไหมเนาะ
เออเทเลย
บึบพี่น้องโอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้อง หมกปลาแข่วไก้นะครับหรือว่าปลาหมูทอกหมูทอกพี่น้องบางบ้านเขาเอิ้นว่า
หมูทอก เออ
ปลาหมูท่ายเพิ่นว่า
เอา
บางหม่องนะพี่น้อง
หมูทอก
เอาผู้ใดเอิ้นแตกต่างกันก็ คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ
เอิ้นแนวใดฮะ
จากคำว่าหมูโอ้เดี๋ยวเอาออกก่อนสี่หมกพี่น้องหอบหมกง่ายหนึ่งเอาลงก่อนหน่อยเนาะ
อืมมันบ่เบิดดอก
บังสนุก บังสนุก แกะให้พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้อง โอ้ยผู้น่ะ
โอ้ย มันซ่อนเลย
พี่น้อง
เอ้ยน้ำลายเฮียพี่น้องเอ้ย
หมก ผู้น่ะ หมกบักใหญ่นะครับ
เออมาขวด
เอา ดีเลยไหมเนาะ
เออเทเลย
บึบพี่น้องโอ้
ปลาโทพี่น้องเอ้ย
บาด
มาเด้อมากินซอยกันเด้อจะมันเป็นตาแซ่บคัก
ไงพี่น้อง เอามาพี่น้องมา แซ่บๆเลยบาดนี้ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆแจ่ว อัน แจ่วจำหรือแจ่วยุบแม่
แก้วคุยเอา
<laughs> เอาแจ่วคุยกันนะว่ามันแจ่วจำ เอา แซ่บๆเลย ปลายังเกาะ
แควไก่
ไก่ซ้ำไดแม่
ไก่
ไก่ซ้ำคืบหนึ่งเนี่ยบ่เอาแม่กินเลยดีกว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันเด้ออุ้ยน้ำลายไหลเลย หิวข้าว
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วแหละพี่น้องมีพี่น้องถามหลายคนว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่ก็จัดให้ตามคำขอเลย โอ้ยคือน้ำลายเอือกๆเลย ได้ไหม
มาสุดยอดคือใบอ่อนสันนอบานเนาะ
พี่น้อง
ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หิวข้าวพอดีพอดี
แซ่บของแท้เลยโอ้
นี่อยู่ในนี้ล่ะ
มันพอว่าใหญ่มันซื้อแบบหมกมันแซ่บเนาะ แจ่วขุยด้วยพี่น้อง
ระบัดตะบัดกะกะ
แต่ว่าหัวมันอันนั้นเนาะ มองมัน มองหน้ามันพี่น้องมันเป็นกลางมันเป็นคือหมูป่านะครับ มองอันนี้ มองอันนี้มัน
นั่นแหละกลางมันอยู่หันละ
กลางมันอยู่มองนี่ น้ำพ่อมันว่าปลาหมูคนว่า จำเลย
มันคือหมูเว้ย
มันเนาะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า มีพี่น้องเพิ่นว่า บางคนเพิ่นว่า อยู่น้ำซี่เพิ่นบ้านเพิ่นก็หลายๆเพิ่นว่า อยู่น้ำซี่ก็มีเด้
แม่นซะบ่
แม่นอยู่น้ำซี่ก็หลาย
แม่นบ่มันเกิดแต่แม่น้ำโขงเด้แต่เก่า
แม่น้ำซี่มันก็ตอนแม่น้ำโขงแล้วแม่เอ้ย
บ่
<laughs> ต่อกันนะ
เจ้าแล้วสันเฮาบ่จักเว้ย
มันดีครับ แต่ภาคกลางนี่สิทอด มันว่ามาทอดมันว่า
ตัวว่าทอดนั่นตากแห้งซะก่อน ตากแห้งคือปลาย่อนล่ะ แต่ว่ามันแซ่บ แซ่บกว่าปลาย่อนได้ปลาตัวนี้ มันอันนั้นหลาย มันเนื้อหลายกว่าปลาย่อน
แม่นอยู่
แก้วคุยเด้อพี่น้อง
แจ่วคุยบ่มันแจ่วยุบ แซ่บอีหลีเว้ย คุย พี่น้องแจ่ว
ตากแห้งมาทอดก็แซ่บคือกัน
เนื้อมันโอ้ยกลางมันพี่น้องยุบหนามันพอดี ไม่ไล่ แซ่บพี่น้อง แซ่บมันดีครับ ผมก็บ่เคยกินเลยเทื่อ
ลายมันคือกันกับแข
บ่หลายมันคือกับปลา นี่ก็ปลาหลาดนะ ไม่มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวพี่น้อง เมนูง่ายๆเลย แซ่บอีหลีเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อคลิปทั้งเพจนะครับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งนำเพิ่นอยากเห็น
ยามดำนาใส่ผักกะแยงแห้งแซ่บเด้
เนาะ
แห้งหอมคัก
ลองมากัน โอ้แซ่บแต่มันเนาะ พี่น้องปลา เป็นปลา คันเป็นบ้านเฮาก็สิหายากบ้านผมหายากพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางอื่นมันหาง่ายบ่จัก หากินยากเด้
ผู้มีน้ำเขื่อนสิแซ่บอยู่บ่จังไดเนาะ โอ้สิมีอยู่บ่จังไดวะ
น้ำเขื่อนน้ำซี่ ขึ้น
แบบนั้นแน่ ระวังบ่ย้านกาบ
หมกห่อสองหมกพี่น้องแกะ ใหญ่ๆเลย แจ่วคุยก็บ่จำอีหลี แจ่วคุยพี่น้องมันแจ่วจำ ใหญ่ว่า
แจ่วเฮ็ดแบบกุ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย นู่ คักๆ
มันเดียว
จักสิว่าลายคือหยัง
ลายคือเสือ
<laughs> ลายคือแมว ใส่ข้าวเบื่อกับแกนตะกอที่ล่ะ
ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง
ปลาบ่มีก้างมันต้องแบบนั้น ปลาบ่มีเกล็ดโอ้ยเว้าก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย ลงว่าปลาบ่มีก้าง
หนามันแหลมๆพี่น้องคือปลารดเนี่ย หนามัน แต่ว่ามีก้าง อยู่แก้มมัน อันตราย ลูบบ่ได้เลย
คือกันแล้วกับ เบ็ดเนาะ
คือเงียง
คือเบ็ด
คือเงียงปลาดุกอะ แซ่บพี่น้อง
ลุยทั้งสองมือคักคัก <laughs> หัวเลย ถ้าท่านบ่ได้ที่ล่ะ ย่านกะ
มันดี
มันก็บ่มันโพดคือปลาย่อนเด้
แม่นๆ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีพี่น้องแต่ว่า <coughs> ระวังแต่ก้าง อากาศทั้งบ้านโอ้ยฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน กินไปมากอิ่มเลยนะ
ว่าแล้ว บ่อิ่มอยู่ไหนเบิ่งติ สองหมกจนเบิด
ลุยลุยมัน มีแจวนะ
ลุยลุยเลย ลุยแบบสะบัดนั้นแหลกเลย ผักพวกเบิดเว้ยผักมันหลาย เนาะ บวบกินเบิดก่อน
อิ่ม เอามันอิ่มไหม
คักแล้วน้องเอ้ย
สองหมกพี่น้องยังไง คักอีหลี แดดฮ้อนแห้ง
พี่น้องเขาสิบ่เอิ้นยิกซะบ่มากินเก่งกะ
อ๋อ อิ่มหน่อย เอา คลิปนี้เอาซ้ำเลยพี่น้อง ได้ปลาแข่วไก้หรือว่าปลาหมูทอกเนาะแม่เนาะ เป็นปลาแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำซี่พี่น้องเนาะแซ่บของแท้พี่น้องเนาะเอาลองมาหมกเบิ่ง วิธีการหมกกะลงในเพจแหละพี่น้องก่อนหน้านี้นะครับ ให้ลองเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีทำ ฝากเขาเบิ่งนำพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจของปงกับยอดเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ วันนี้อาจจะเป็นอาหารบ้านๆกินง่ายๆอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ เอาแดด ลมตกมาแล้ว พูดอะ โอ้ บอกพี่น้องได้ไหม
แดดล่มล่มตกว่าโอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง หากเด้ออย่าลืมจะได้ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อ คันมัน บ่ดีบ่งามแนวใดกะติชมให้เด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคลาภร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขความเจริญ ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ